เททิ้ง เททิ้งก็คือการฆ่าลูกครับ ถูกไหม
แก้ปัญหาจากตัวเราเองก่อน
อะไรครับ
แก้ปัญหาจากตัวเราเอง
แก้ปัญหาจากตัวทุกคนครับ การแก้ปัญหาจากตัวทุกคนแก้จากอะไรครับ การสื่อสารถูกไหมครับ ลูก เป็นคนที่สุดยอด เช้านี้พ่อไปส่งที่โรงเรียน รู้สึกดีไหม โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ ลูกของพ่อเก่ง ดี สุดยอด อนาคต นายพลแน่นอน โอเคไหมครับ อย่าลืมนะครับ ให้พูดดีแค่ไหน ตกเย็นมาตั้งวงเล่าสื่อสารลบหรือบวกครับ ลบหรือบวกครับ ลบ สุดท้ายเด็กที่เขาได้รับตรงนั้นมาเขาจะลบหรือบวกครับ ลบ เพราะฉะนั้นการสื่อสาร 4-5 ช่องทางอย่าลืม เพราะฉะนั้นถ้าพระบอกว่าทุกย่างก้าวต้องมีอะไรครับ ต้องมีอะไร สติ สติ มนุษย์รู้ เข้าใจ นำไปใช้ แม้กระทั่งด็อกเตอร์ที่ผมทำแบบสอบถามทั่วประเทศที่ผมไปบรรยายให้กับตำรวจไม่ว่ายศใดก็ตาม เก่งมาก ความรู้ 80% ขึ้น ความเข้าใจ 80% ขึ้นครับ การนำไปใช้อยู่ประมาณ 79-80% ครับ มันมีคะแนนอยู่ตัวครับที่ล่วงมาอยู่แค่ 46% คือคะแนนของการวิเคราะห์ครับ มันจึงเกิดการผิดพลาดของการใช้ชีวิตและการดำรงชีวิตไง ไม่ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย เพราะลืมวิเคราะห์ พระท่านเรียกว่าการสติถูกไหมล่ะครับการ